เฮลั่นข่าวดี ผู้ประกันตนเฮ เริ่มโอนเงินคืนประกันสังคมเยียวยาโควิด-19 ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด-19 นะครับ ทำให้หลายกลุ่มอาชีพได้รับผลกระทบ ซึ่งทางรัฐบาลได้เริ่มมีมาตรการเยียวยาโดยพิจารณาจากความเหมาะสม ล่าสุดนะครับก็ถึงคิวของผู้ประกันตนกันแล้วนะครับ ผู้ประกันตนตามประกันสังคม โดยจะมีเงินเข้าบัญชี เงินเดือนละ 500-600 บาท ซึ่งเป็นการคืนเงินที่ถูกหัก ประกันสังคมไว้ ตามมาตรการการช่วยเหลือผู้ประกันตนจากโควิด-19 มาดูรายละเอียดของมาตรการอีกครั้ง ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาตรการช่วยเหลือ จากสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานมี3มาตรการคือ ช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนเป็นการลดขยายเพิ่มนะครับ ลดคือลดอัตราเงินสมทบ นายจ้างและผู้ประกันตนโดยนายจ้างเหลืออัตราร้อยละ 4เป็นระยะเวลา3เดือน ผู้ประกันตนมาตรา 33 ร้อยละ 1เป็นระยะเวลา3เดือนและผู้ประกันตนในมาตรา 39 หรือ 86 บาท เป็นระยะเวลา3เดือน ขยายคือขยายกำหนดเวลาการนำส่งเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 สำหรับงวดค่าจ้างเดือนมีนาคมพฤษภาคม ออกไป3เดือน งวดค่าจ้างเดือนมีนาคม 2563 ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 งวดค่าจ้างเดือนเมษายน 2563 ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 งวดค่าจ้างเดือนพฤษภาคม 2563 ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 เพิ่ม คือเพิ่มสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย ให้รับเงินช่วงว่างงาน 62% ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน ซึ่งรายละเอียดทั้งหมด ก็นับว่ากลุ่มผู้ประกันสังคมก็จะได้รับเงินเยียวยาและลดอัตราการส่งเงินประกันสังคมในแต่ละเดือนไปได้เป็นระยะเวลา 3 เดือน ส่วนกรณีว่างงานสามารถยื่นเรื่องกับทางประกันสังคมเพื่อรับเงิน 62% ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกิน 90 วันได้เลยครับ
ใครมีไม่ถึงแสนเอาไปเลย สส.ฝ่ายรัฐบาล เสนอวิธีแจกเงิน 5,000 ใหม่ เมื่อวันที่ 12 เมษายน นายเทพไทเสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้กล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของรัฐบาล ว่าถ้าดูตัวเลขจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 25 ล้านคน ทางกระทรวงการคลังต้องคัดกรองและแยกแยะออกเป็นแต่ละประเภท ตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ให้เหลือเพียง 9 ล้านคน แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนดประเภทอาชีพผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่ตกหล่นไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบ จึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าวเช่น กลุ่มคนขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม.กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้น เหมือนกับรัฐบาลเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน 16 ล้านคน ย่อมเกิดความไม่พอใจรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรม อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบ และอธิบายเหตุผลให้เป็นที่พอใจได้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และเลือกปฏิบัติกับกลุ่มอาชีพบางอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้กับรัฐบาลในการเยียวยาผู้คนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยไม่เลือกสาขาอาชีพ แต่จะเน้นถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับคนไทยทุกคน เดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3-6 เดือน ซึ่งจะใช้วงเงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพด้วยตัวเอง 2. เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชีมีเงินไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเงินเก็บไม่มากพอที่จะดำรงชีพอยู่ได้ในเวลา 6 เดือน 3. เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บสำหรับการเลี้ยงชีพ และไม่มีรายได้เหลือพอที่จะฝากเงินกับธนาคารได้ ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ 3 ข้อนี้และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนี้รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้นั้นได้ทันทีไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติ การให้เสียเวลาของราชการเพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยการตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร์และบัญชีเงินฝากกับธนาคารต่างๆภายในประเทศที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะไม่มีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องของข้อมูลคุณสมบัติ ความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากจะเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลงวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นด้วยและสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ทุกคน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้อย่างเต็มที่ นายเทพไทกล่าว
ด่วนนายกแถลงการ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เงินเยียวยา 5,000 บาท มีจ่ายแค่ 1 เดือน 15 เมษายน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยนายกกล่าวว่า วันนี้เป็นที่น่ายินดีที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ทยอยลดลงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดให้รัฐบาลโดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ สบค จะพิจารณาด้วยหลักเกณฑ์และหลักการทางด้านสาธารณสุขอีกครั้งว่าเราจะสามารถผ่อนปรนอะไรได้บ้างหรือไม่ แต่ในช่วงนี้ต้องขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งก่อน ผมเห็นใจและสงสาร ผมร้อนใจมากกว่าท่าน คณะกรรมการที่กำกับดูแลและติดตามได้บูรณาการข้อมูล ตรวจสอบการเยียวยาเพื่อให้ทั่วถึง แต่ต้องยอมรับความจริง เงินที่รัฐบาลจะนำมาเยียวยานั้นมาจากงบกลางจำนวน 50,000 ล้านบาท เดิมจะเยียวยา 3 ล้านคน ซึ่งจะเยียวยาได้ 3 เดือนหรือ 15,000 บาทต่อคน แต่เมื่อจำนวนผู้ที่ได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีมากถึง 9 ล้านคน ทำให้รัฐบาลมีเงินเยียวยาได้เพียงเดือนเดียว ในจำนวน 9 ล้านคน ส่วน ที่ 2 รัฐบาลออกพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ซึ่งตามขั้นตอนต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาและวุฒิสภาใช้เวลาหลายเดือน แต่คาดว่าประมาณปลายเดือนเมษาหรือ เดือนพฤษภา 2563 พลเอกประยุทธ์ กล่าวต่อว่าสำหรับวันที่ 26 เมษายนที่จะครบวันประกาศพรกฉุกเฉิน จะมีการต่ออายุหรือขยายมาตรการเคอร์ฟิวต่อหรือไม่นั้น เรื่องนี้จะอยู่ในการประเมินของสบค ที่จะต้องไปคิดวิเคราะห์และชั่งน้ำหนัก ในหลายๆด้าน แม้สถานการณ์ แนวโน้มในขณะนี้ จะลดลงบ้างในบางจังหวะและบางช่วง ซึ่งอาจ หมายความว่าเราป้องกันการแพร่ระบาดได้ดี